สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเม้าส์มอยเกมตามใจฉันนะครับผมมาอย่างไวเลยจ้า คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกมที่ชื่อ KIKI KAIKAI กันนะครับผมก็คุณผู้ชมที่เคยเล่นเกมนี้บน Super Famicom มาก่อนต้องรู้จักเกมนี้แน่นอนนะครับผมซึ่งล่าสุดนี้เองนะครับได้เอามารีเมคแล้วนะครับผมซึ่งทีมพัฒนารีเมคตัวนี้นะครับก็ทีมพัฒนาเดียวกับเกม Wild Gun กับตัว Ninja Warrior ที่ออกมาก่อนนะเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี่เองนะครับผมนี่ก็เป็นผลงานที่ สาม แล้วของทีมพัฒนาดังกล่าวนะครับผมเสร็จแล้วทีนี้นะครับสำหรับเกมเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยมีชื่อว่าขนมป๊อกกี้และนักมวยล็อกกี้เว้ยไม่ใช่แล้วครับผมจริงๆแล้วมีชื่อว่า Pocky and Rocky นะครับผมอ่าประมาณนี้ครับประวัติเกมนี้เอาคร่าวๆแล้วกันก็คือจริงๆแล้วอ่ะ ออกมาก่อนยุค เก้าสิบ อีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก บนเครื่อง arcade แล้วก็อีกหลายๆเครื่องเลย แล้วก็ มารู้จักกันดีในเครื่อง Super Famicom ในช่วงยุค เก้าสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับผม แล้วก็ มีภาค สอง ด้วยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จ้า ประมาณนี้ครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเกม KIKI KAIKAI รีเมคกันนะครับผม อ๋อ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเกมนี้นะครับ มีขายบน พี เอส Store ไทยด้วยนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้ผมเข้าเกม KIKI KAIKAI กันแล้วนะครับผม นี่ฮะ จะบอกคุณผู้ชมว่าถึงจะเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่คุณผู้ชมสามารถไปที่ Options แล้วก็เปลี่ยนภาษาได้นะครับผม นี่ฮะ คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนภาษาเป็น English Japanese ภาษาต่างๆ นู่นนั่นนี่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ซึ่งจะบอกว่าผมซื้อมาจากใน eShop โซนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ราคาพอๆกับที่ขายใน พี เอส Store ไทยเลยนะครับผมสำหรับเกม KIKI KAIKAI นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่ามีโหมดอะไรกันบ้างนะครับ ที่หน้าจอ title ก็จะมี Story Mode Online Ranking แล้วก็ Option นะครับผม อ่า เนี่ยฮะ แล้วก็พอเข้ามาที่ Option ปุ๊บ นี่ฮะ ก็จะมีปรับ Display นี่ฮะ ปรับ Display อะไรต่างๆ นานา ปรับ Audio อ่า ไป Setting Controller แล้วก็มี Game Stat ด้วย อ่า Game Stat ก็ อ๋อ เป็นสถิติการเล่นครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนภาษา อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับ ส่วน Manual ก็คือเป็นการบอกวิธีการเล่นเกมนี้ครับว่ามีอะไรกันบ้างจ้ะ แล้วก็วิธีการกดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค อ๋อ ผมขอเสริมคุณผู้ชมนิดนึงนะครับผมในโหมด Story Mode นะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าในเวอร์ชัน Super Famicom นะครับผม อ่า มันจะมีแบบว่า เป็น Start กับ Option นึกออกไหมครับ แต่ว่าถ้าในเวอร์ชันของ Switch และ Play สี่ นะครับผม มันจะมีโหมด Continue ด้วย นี่ พูดง่ายๆก็คือว่าคุณผู้ชมไม่ต้องเล่นเกมเดียวจบเหมือนกับสมัย Super Famicom เลย แบบว่าอ่าสมมุติว่าคุณผู้ชมแบบจบฉากหนึ่งไปแล้วอ่ะขอพักดีกว่า แล้วแบบว่าคุณผู้ชมกลับมาเล่นต่อนี่ฮะ กลับมาเล่นฉากสองต่อเงี้ย เข้า Continue เริ่มฉากสองได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค อ่ะก็นี่คือทั้งหมดของโหมดต่างๆที่หน้าจอไตเติลที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตมาเล่นของ Super Famicom กันก่อนนะครับ ทำไมผมถึงมาเล่น Super Famicom ก่อน มันมีเหตุผลอย่างนี้ครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นฉากแรกคุณผู้ชมดูนะครับผม อ่ะว่าฉากแรกของเวอร์ชัน Super Famicom เนี่ยเป็นอย่างไรกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ซึ่งระหว่างที่คุณผู้ชมดูไปนะครับ จะให้คุณผู้ชมดูฉากไปด้วยว่า Super Famicom ฉากเป็นอย่างไรนะครับผม อ่านี่ฮะ เราจะเข้าฉากแรกละ มาครับ นี่ เริ่มฉากแรกละ ก็เอาเป็นว่าผมไม่ขอพูดถึงวิธีการเล่นอะไรมากละกันนะครับผม เพราะว่าคุณผู้ชมก็คงจะทราบวิธีการเล่นแล้วเป็นอย่างไรนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นภาคแรกบน Super Famicom มาก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ อันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ อันนี้ขอเล่นมั่วละกันนะฮะ เอาละครับมาถึงบอสแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยจ้า อ่ะเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ละกันคุณผู้ชมสำหรับฉากแรก เดี๋ยวจบถึงพอขึ้นเริ่มฉากสองก็คือผมจบที่ Super Famicom แล้วกันนะครับผม เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับของ Super Famicom นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมมาเล่นของ Switch หรือของ PlayStation สี่ กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยจ้า นี่ฮะ Start from beginning แล้วก็เลือกระดับความยากครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็น normal แล้วกันนะฮะคุณผู้ชม อ๋อ แสดงว่ามันมีปลดเงื่อนไขการได้อ่าเขาเรียกไงดีอะปลดระดับความยากด้วยครับผม อืมเขาบอกว่ามันต้องเก็บ สามพัน เหรียญนะครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับกับฉากแรกของ Kiki Kaikai Remake ครับผม อืม เนี่ยฉากพอเริ่มมานี่คือเหมือนกับ Super Famicom เลยคุณผู้ชมนี่ฮะ แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า หลังจากที่ผมได้เล่นไปปุ๊บนี่เฮ้ยพูดตรงๆเลยนะครับว่ายากกว่า อ่าของ Super Famicom ง่ายแต่อันนี้มีความรู้สึกว่ายากกว่า อ่า Super Famicom อีกฮะอืม นี่ฮะเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปอะครับ ถ้าในเวอร์ชัน Super Famicom เนี่ยยังไม่เห็นเกวียนขวางทางเลยครับ แล้วก็พอมาถึงจุดเนี้ยมันจะมีตุ๊กตาดารุมะมาเนาะแต่ว่าตอนนี้ตุ๊กตาดารุมะยังไม่ปรากฏเลยคุณผู้ชม นี่มาแล้วครับ แต่ว่าการต่อสู้กับตุ๊กตาดารุมะตัวเนี้ยจะต่างจากของ Super Famicom หน่อยครับผม คือถ้าในเวอร์ชัน Super Famicom เนี่ยมันจะไม่ปล่อยไฟนะครับ แล้วมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ นี่มันแยกร่างอย่างนี้เลยคุณผู้ชม นี่ฮะ ต้องกดหลบก่อนครับ นี่ฮะเรียบร้อยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆละ เนี่ยจุดนี้ก็คนละแบบกับของ super famicom ไปละนี่มาแบบโอ้โหหนักเลยอะ เดี้ยงเลยคุณผู้ชม โอเคเนี่ยฮะ แล้วก็ตอนมาถึงสะพานนี่ฮะจะไม่มีเกวียนขวางเลยคุณผู้ชมเกวียนของยักษ์ตาเดียวอะฮะ นี่เรียบร้อยครับ นี่คุณผู้ชมครับเจอบอสละ เนี่ยบอสตัวเดียวกันเลยคุณผู้ชมตัวเดียวกับในฉากแรกของซุปเปอร์ฟาฉากแรกของ super famicom ฮะ อุ้ยโดนอีก ตายเลย <laughs> โอ้โหเดทเลยคุณผู้ชมอ่านี่ฮะ แต่มีความรู้สึกว่าหลบง่ายกว่าของ super famicom อีกนะครับตัวเนี้ย นี่ฮะ เนี่ยเกมนี้มันต้องอาศัยเทคนิคด้วยนี่เรียบร้อยครับอ่านี่ก็คือฉากแรกของเวอร์ชันรีเมคที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับและตอนตายก็โอ้ยังไม่จบครับคุณผู้ชมนี่มันยังมีร่างสองด้วยโอ้โห นี่มันมายิงแบบเกม shooting อ่ะคุณผู้ชม โอเคตอนนี้ต้องพยายามหลบอยู่ครับตอนนี้ผมพูดอะไรไม่ได้ฮะต้องใช้สมาธิในการสู้กับบอสครับคุณผู้ชม นี่เรียบร้อยครับชนะแล้วจ้านี่ก็คือฉากแรกของเวอร์ชันรีเมคที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเหรียญก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเคลียร์ฉากละนี่เรียบร้อยฮะ โอเค นี่ฮะ แล้วทีนี้พอเข้าเนื้อเรื่องปุ๊บครับ ก็นี่ฮะ คนละแบบกับของ Super Famicom ไปเลยครับคุณผู้ชม แล้วก็สามารถ skip ได้ตามปกติจ้า นี่เริ่มฉากสองเลยครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ พอเริ่มฉากสองเนี่ยก็คนละแบบกับ Super Famicom นะครับ ถ้าเป็น Super Famicom พอเริ่มฉากสองเนี่ยจะเป็นผู้หญิงเนาะ แต่ว่าถ้าในเวอร์ชันเวอร์ชัน Switch กับ Play สี่เนี่ยครับจะเป็นทานุกิแทนครับคุณผู้ชม อ่า โอเค เอาเป็นว่าเอาประมาณนี้ละกันนะครับ ผมเล่นฉากหนึ่งเทียบให้คุณผู้ชมว่าเวอร์ชัน Super Famicom เป็นอย่างไร แล้วก็พอมาเวอร์ชัน Switch หรือ Play สี่เนี่ยเป็นอย่างไรกันนะครับ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดของเกม KIKI KAIKAI ภาคแรก REMAKE หรือ Pocky and Rocky ภาคแรก REMAKE ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผมก็ขอรีวิวอย่างนี้ละกัน ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนี่แหละครับ โต๊ะฉากของ Super Famicom และก็เวอร์ชัน Switch หรือ Play สี่เนี่ยมีความแตกต่างกันครับผม อย่างเช่นฉากแรกที่คุณผู้ชมให้ดูไปละ เรียกได้ว่ามีความแตกต่างกันจริงๆนะครับผม เอ่อนอกจากนี้นะครับมันมีเรื่องของ continue อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปด้วยว่าเออถ้าแบบว่าไม่อยากเล่นเกมเดียวจบ สมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนค่อยกลับมาเล่นใหม่อย่างเงี้ยนี่ฮะมีโหมด continue รอไว้เลยครับผมอะไรประมาณนี้นะครับโอเค เอาเป็นว่าใครที่คิดถึงเกม KIKI KAIKAI นะครับสามารถซื้อมาเล่นได้เลยนะครับผมแล้วก็ ใครที่กำลังหาเกมเล่นสองคนร่วมกันนี่แหละครับผมก็เกมนี้เป็นเกมที่ไม่ควรพลาดเกมหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับเกม KIKI KAIKAI ภาคแรก REMAKE หรือ Pocky and Rocky Remake นะครับผมโอเค นี่ก็คือทั้งหมดของรายการเม้าท์มอยเกมตามใจฉันที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมบรรณที่นี้ด้วยจ้า อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ